เข้าใจได
คงไม่มีใครเข้ามามั้ง
้
เข้าใจก็ได้
แล้วฉันก็พูดแล้วไงว่าฉันจะไม่เข้าไปจนกว่าจะเช้า
มันคง
เฮ้ย เฮ้ยคือไม่รู้ว่ามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มันตัวเลยเหรอ
everywhere จริง
อันนี้คือ คุณพี่จะกี่ที่เหรอคะ
ๆทุกที่อะ
ทุกที่เลยค่ะ
Oh my god
เออ
โอ้
โอ
โอ้
แล้วคือแต่งตัวมาอ่อยเวอร์ท่านหญิงอ่ะคือกระถอดเสื้อคลุมออกไปเลย
มันร้อนมันร้อน
เออเมืองไทยมันร้อน เออ Oh my god
เอาปิ่นปิ่น
อ่ะถอด
ปิ่นทอด
ทำแล้วแก
ท่านหญิงช้าจังเลย
ท่านหญิงช้างั้นปิ่นถอดเองแล้วกัน Oh my god